สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเด็กหอขอกิน เย้ แล้ววันนี้เราก็จะมาทำแกงกะหรี่ เป็นแกงกะหรี่หมูทอด วัตถุดิบในวันนี้ที่เราขาดไม่ได้คือ แกงกะหรี่ เย้ นี่เลยขาดไม่ได้ แครอท มะนาว มันฝรั่ง หอมหัวใหญ่ แล้วก็แอปเปิล วันนี้ผมจะใช้เป็นเนื้อหมู สันคอหมูบ้ง คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันล่ะ ไปทำกันเลย อย่างแรกขั้นตอนแรกเราก็ต้องมาหั่นเนื้อหมูกันก่อนนะครับ
นี่นะครับ การหั่นหมูนะครับ เราก็ต้องหั่นตามแนวขวางนะครับ ไม่อย่างนั้นนะ หมูมันจะเหนียวมาก พอได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ไปหั่นหมูที่จะเอาไปทำทอดต่อเลย
ถ้ามันหั่นยากจัง เอางี้ เราข้ามไปตอนที่มันหั่นเสร็จดีกว่า
เสร็จแล้วนะครับ หมูที่เราจะเอาไปหมักแล้วก็เอาไปทอดเนาะ ก็ต่อไปก็จะไปหมักกันเลย ขั้นตอนการหมักนะก็ไม่มีอะไรมาก เราก็ใส่นะครับตามที่เราชอบนะครับ ใส่เข้าไป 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 เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ พอหมักได้ประมาณสัก 15 นาทีนะครับ แล้วก็เอาเข้าเครื่องทอดไร้น้ำมันกันเลย ปรับเวลาได้ตามที่มันจะสุกเลยนะครับ ต่อมานะครับก็ไม่มีอะไรมากนะ แล้วก็หั่นผักที่เราเตรียมไว้นะครับ แต่ว่าเราต้องอย่าลืมเอาไปล้างก่อนนะครับทุกคน พอหั่นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้แบบนี้เลย ตะนาว
ทีนี้นะขั้นตอนต่อไปของเราก็คือ เอาลงไปผัดในกระทะ ไปกันต่อ
การผัดก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะ แล้วก็คนๆนะครับ พอน้ำมันเดือดแล้วเราก็ใส่หมูลงไปนะ ใส่หมูลงไปแล้วก็คนๆ พอหมูได้ที่เราก็ใส่หัวหอม ผัดๆๆ แล้วเราก็ใส่มันกับแครอทนะครับ พอเราใส่ทุกอย่างครบนะครับ แล้วก็ผัดให้มันมีกลิ่นหอมออกมาเนาะ พอมีกลิ่นหอมแล้วเนี่ย เราต่อไปก็ต้องเติมน้ำให้ท่วมเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่ผงแกงกะหรี่นะ เพราะว่าผมลืมถ่ายตอนใส่ผงแกงกะหรี่ด้วยล่ะ พอตุ๋นไปเรื่อยๆนะ มันก็จะมีฟองขึ้นมาแบบนี้นะ ให้อย่าลืมตักออกด้วยนะคะ ไม่งั้นมันจะคาวนะ
เลย นี่นะ จืดอะ มาทุกคน ระหว่างที่เรารอแกงกะหรี่เราก็มาหาเรื่องคุยกันดีกว่า จะคุยอะไรดี อันนี้ถือว่าเป็น EP 1 เนาะ เราทำแกงกะหรี่ ที่ผมชอบ ที่ผมเลือกที่จะทำแกงกะหรี่เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าผมอะชอบกินแกงกะหรี่มาก ความฝันเลยคือจะไปกินแกงกะหรี่ที่ญี่ปุ่น นั่นคือความฝันอย่างหนึ่งในชีวิต
พอเสร็จแล้วนะครับ เปิดออกมา หู ควันน่ากินมาก หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เอามาตักใส่จานกันเลยดีกว่า ดูน่ากินนะเนี่ย เสกตุ้ม โอเค เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะ
คือช้อนอาจจะแบ๊วหน่อยนะครับ อุ่นเนาะ ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปวันนี้ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ แล้ว EP 2 จะเป็นอะไร เดี๋ยวไปรอติดตามกัน